สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสเป็นดาวฝ่ายสุภเคราะห์ แล้วก็เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง พูดถึงดาวพฤหัสบดีขอไปที่ดาวก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าดวงเป็นอย่างไร หลักเทวกำเนิดครับ พระพฤหัสบดีพระอิศวรน่ะทรงนำฤาษี19 องค์ นำมาบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีไพฑูรย์นะก็คล้ายๆสีเหมือนอัญมณีสีส้มสีเหลืองแก่ๆนะสวยๆนะประพรมด้วยน้ำอมฤตเสกให้กำเนิดเป็นเทพบุตรพระพฤหัสบดี ร่างกายสวยงามผิวพรรณผุดผ่องสีเสื้อผ้าแพรพันสีแสด ทรงมฤคาหรือกวางเป็นพาหนะ จะสังเกตไหมพระพฤหัสเนี่ยจะมีคำว่าพฤหัสบดี บดีแปลว่าผู้เป็นใหญ่ นะอธิบดีอย่างเงี้ยนะนี่พฤหัสบดี ก็หมายถึงว่าเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ เพราะเขาเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวแบ่งเป็นสองพวกบาปเคราะห์กับสุภเคราะห์นะฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายรุนแรงกับฝ่ายที่นิ่มนวล สุภเคราะห์ ดาวพฤหัสบดีเป็นหัวหน้านี่ฉะนั้นไม่ธรรมดาครับนะตามหลักคัมภีร์เฉลิมไตรภพนะก็โหราศาสตร์ไทยเนี่ยแล้วก็นำความเชื่อยึดโยงกับทางพราหมณ์ฮินดูนะ ทีนี้ ไม่ใช่แค่คนไทยครับ ทุกชาติทุกภาษา อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยมองเห็นดาวพฤหัสบดีทุกคน ฉะนั้นการตีความในเรื่องของดาวพฤหัสบดีเนี่ยเราจะเขาเรียกว่า ฉายให้เห็นว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่ดีทุกชาติทุกภาษาให้การยกย่อง อย่างกรีกปกรณ์นำเนี่ยพฤหัสบดีก็คือเทพซูส ราชาแห่งเทพ ผู้ปกครองเขาโอลิมปัส นะดาวนี้ก็จะเป็นเทพต่างๆนะตอนที่เขาเรียกว่ากำเนิดอารยธรรมแรกๆของโลกเนี่ยนะ ก็มองเห็นดวงดาวก็สมมุติให้เป็นเทพนั้นเทพนี้พฤหัสนี่คือซูส เสาร์คือโครนอสนะอูรานอสก็คือมฤตยูเห็นไหมอโฟไดส์ดาวศุกร์แอริสดาวอังคารนะ ต่างๆนานาแอร์เมสเนี่ยก็คือดาวพุธนะแอร์เมสที่เป็น แบรนด์เนมนะนั่นแหละ พอเปลี่ยนผ่านจากยุคกรีกมาเป็นโรมันอาณาจักรโรมันนะ ซูสก็เปลี่ยนเป็นนะจูปิเตอร์ เป็นจูปิเตอร์นะแล้วก็อาทิตย์ก็เป็นอพอลโลนะ ศุกร์ก็เป็นวีนัส พุธ จากแอร์เมสเป็นอะไร Mercury อังคารแอเรสเป็นมานี่เห็นไหม เนี่ยต่างๆนานาเสาร์จากโครนอสก็เป็น Saturn จะให้เห็นว่าดาวพฤหัสบดีคือราชาแห่งเทพ นะความหมายใกล้เคียงกันเห็นไหมของเราก็ใช้คำว่าพฤหัสบดี งั้นของ กรีกก็เป็นเทพสูงสุด อ่ะไทยแล้วนะ ฝรั่งแล้วนะ ไปจีนบ้าง <laughs> โอ้เยอะเลยนะพฤหัสบดีนี่ทำไมมันเยอะอย่างนี้นะ เทียบเคียงนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวประจำปี เทพที่เห็นเหล่านี้เขาเรียกว่าไทสวยเอี้ยะ ก็คือเป็นเทพประจำปีของแต่ละปีของชาวจีน มีทั้งหมด60องค์ เนี่ยเห็นไหมดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวรายปี1ปีเขาจะย้ายราศี1ครั้ง ย้ายแต่ละปีมันก็เกิดอะไรขึ้นเกิดปีนักกษัตริย์ขึ้นนะแถวเนี่ย1รอบก็12เพราะดาวพฤหัสย้าย12ราศีครบ12ปีก็ครบรอบปีนักษัตริย์เช่นเดียวกัน12 5 60เนี่ยเห็นไหมถึงมี60องค์12 5ก็เท่ากับ5รอบนะ12เนี่ยเท่ากับ1รอบ12 5 60คนจีนเมื่ออายุ60เป็นไงจัดแซยิดงานเฉลิมฉลอง เพราะอะไรเพราะแหมอายุมาถึง60แล้วนะ ความสำเร็จในชีวิตมันก็มีแล้ว นะครับ ในเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเป็นคนไทยก็เกษียณอายุราชการพอดีถูกไหม ทีนี้ในความหมายลึกๆก็คือดวงชะตาของเขาได้รับองค์ไทสวยเอี้ยครบทุกองค์ไง60ปีนะอายุ60ปั๊บเนี่ยได้รับองค์ไทสวยเอี้ยครบทุกองค์เรียบร้อย ก็ต้องจัดงานเฉลิมฉลองแซยิดนั่นเองอันนี้ก็เป็นหลักความเชื่อของจีน นะครับไทสวยมาจากไหนบ้างโอมาจากเรื่องเล่ามาจากตำนานมาจากบุคคลในประวัติศาสตร์บุคคลที่ทำคุณงามความดีเป็นตัวอย่างให้เป็นเรื่องเล่าแก่ชนรุ่นหลังเพราะจีนเนี่ยเขานับถือบรรพบุรุษ ใช้หลักบรรพชน คนที่ประกอบคุณงามความดีเนี่ยก็ถูกยกให้เป็นเทพเป็นเซียนนะประการราชนี เรามาเข้าสู่ดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก่อนอื่นดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมษ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชคครับ อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหม ความหมายดีมาตรฐานดี นะแล้วราชาโชคแบบพฤหัสบดีเนี่ยแม่ มันยิ่งเต็มคุณค่าเต็มราคานะสบายใจได้ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีล่ะ เกี่ยวข้องอย่างไรกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีน เกี่ยวเต็มๆ เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของท่านครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวเกษตรเจ้าเรือนราศีมีน ฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนท่านคือดาวพฤหัส ตัวท่านน่ะคือดาวพฤหัส นอกจากนั้นดาวพฤหัสยังไม่ได้อยู่แค่ราศีมีนเท่านั้น ยังอยู่ที่ราศีธนูด้วย แล้วราศีธนูเนี่ยคือภพที่10ของดวงชะตา เราเรียกว่าภพกรรมะ การงานกิจกรรมที่ทำการใช้ชีวิต สำคัญไหมครับ ดาวพฤหัสบดีคือดาวตัวตน ดาวพฤหัสบดีคือดาวการงาน ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคดีแล้วนะ 2เป็นดาวดีในดวงชะตา นั่นก็คือดาวประจำตัว แล้วก็3เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวตัวแทนของเรื่องงาน แล้วเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยคือภพการเงิน หรือที่เรียกว่ากระดุมพระ ฉะนั้นตีความง่ายๆครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้เป็นยังไง 1 ดาวตัวตนใช่ไหม ตัวตนไปอยู่ในเรือนการเงินแปลว่าตัวเองไปหาเงิน ตีความง่ายๆเลยตรงๆเลยนะ ตัวเองไปหาเงิน พูดง่ายๆตัวท่านจะมีความคิด ความรับผิดชอบ คิดอ่านหารายได้เพิ่มหารายได้เสริม หรือมีช่องทางที่จะเข้าไปสู่ตำแหน่งที่เป็นรายได้ หรือเข้าไปจัดการในเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ดาวพฤหัสบดีก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แสดงว่างานของท่านก็จะส่งผลให้ได้เงิน นี่เป็นไง ตัวเองก็ไปหาเงินนะ งาน ก็แสดงผลให้เป็นการเงิน ฉะนั้นชัดเจนครับ ดวงดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ ดวงดีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ ดวงดีในแง่ของการงานที่ทำสำเร็จ สำเร็จเพราะอะไร มันเป็นราชาโชค มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา โอ้โห แล้วยากหรือง่าย ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา ก็มาเอง <laughs> นี่นะ แบบนี้ดาวดีเข้าเรือนดี นะคำว่าดาวดีเข้าเรือนดีคืออะไร ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดีในดวงชะตาของท่าน เป็นดาวตัวตน เป็นดาวการงาน เข้าเรือนดีคือเข้าเรือนการเงิน ตัวเองไปหาเงิน งานก็สร้างเงิน พอหรือยัง <laughs> ยังไม่พอ ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าศูนยพาหะ ศูนยพาหะก็คือ Navigator เป็นดาวนำทางท่าน ฉะนั้นอะไรนำทางท่าน ตัวท่านเอง <laughs> ไม่มีอะไรมานำทาง ตัวเองนี่แหละ คิดอ่านวิเคราะห์ให้เรียบร้อย แล้วพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้า ก็สามารถจัดการปัญหาได้ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งสุญญาพาหะเนี่ยมันมีอีกแง่คิดหนึ่ง ก็คือใช้คุณธรรมใช้ความถูกต้องในการดำเนินชีวิต นี่ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ด้วย อะไรที่มันซิกแซก อะไรที่มันดูว่าเฮ้ย อาจารย์บอกจริงๆเลย เงินทองมันมีโอกาส แต่ถ้าไม่ใช่ทางที่ถูกที่ควรที่ผิดคุณธรรม ผิดศีลธรรม ขอให้คิดให้จงหนัก เพราะดาวพฤหัสบดีจะไม่นำเรื่อง เขาเรียกว่าที่มันเสี่ยงๆ เรื่องที่มันเกี่ยวกับร้ายๆเข้ามาในชีวิต ถ้าเจอเรื่องพวกนั้นนะแสดงว่าราหู <laughs> นะงั้นดาวพฤหัสบดีนั้นตัวตนของท่านต้องยึดมั่นในหลักคุณธรรม ถามว่ายึดมั่นแล้วมันจะไหวไหมอาจารย์ไหวสิก็เป็นราชาโชคอะนะตำแหน่งนี้ราชาโชคดูดีเลยทีเดียวนะครับ อ่ะดาวตัวเองดาวการงานอยู่ในเรือนการเงิน ไม่ต้องแปลให้มากความเนาะ นะแปลง่ายๆ เงินคืองานนะงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข ตัวเองก็ใส่ใจในเรื่องงานตัวเองก็ใส่ใจในเรื่องเงินหาเงินแล้วประสบผลสำเร็จด้วยความเป็นราชาโชคครับ เอายังไม่หมด <laughs> ยังไม่หมด ดาวอาทิตย์ นะดาวอาทิตย์ โคจรเข้ามาสู่ราศีเมษเช่นเดียวกันที่ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์มาเกี่ยวอะไรด้วยวันนี้เราคุยเรื่องดาวพฤหัสนะก็ต้องขออนุญาตพูดสักนิดนึงพูดถึงเพราะอะไรเขาเป็นดาวคู่มิตรกัน ดาวอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่14เมษายน2566 14เมษายนวันมหาสงกรานต์ แต่ที่เป็นวันมหาสงกรานต์ก็เพราะว่าดาวอาทิตย์ย้าย ไม่ใช่ว่าวันสงกรานต์ก็คือนับมาแล้วจนถึงวันที่14ปีนี้13ปีนี้14กำหนดขึ้นเองแล้วดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาพอดีไม่ใช่ วันมหาสงกรานต์จะเกิดขึ้นต่อเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษวันไหน วันนั้นเราจะเป็นวันมหาสงกรานต์ พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษมีตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาอุดสูงส่งยิ่งใหญ่ ให้คุณสูง ในทางดาราศาสตร์การที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดนั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์โคจรใกล้โลก เมื่อใกล้โลกแล้วเป็นไงร้อนนี่ครับ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยไม่ต้องทันเมษามีนานี่ก็โหสุดๆแล้วนะเมษาเดี๋ยวก็แน่นอนครับเมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้าเป็นมหาอุดมันยิ่งร้อนเพราะอะไรขยับใกล้โลก อุจจวิราชเนี่ยอยู่ที่มีนตอนนี้ก็คือว่าใกล้โลกแล้ว นะครับอุจจวิราชก็คือใกล้เหมือนกันทีนี้พออุดจริงๆเนี่ยโอ้โหยิ่งใกล้ชิดเลยนะชัดเจน ดาวอาทิตย์ก็จะร้อนแรงอากาศก็จะร้อนนะครับก็ต้องระมัดระวังนะ เรื่องสภาพอากาศเรื่องสุขภาพนะนิดหนึ่งนะครับ เพราะอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริ นะอาจจะมีเรื่องของสุขภาพหรืออะไร มาลดทอนนะจะทายดีอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องดูมุมทุกมุมนะอริก็แปลว่าอุปสรรคความเหนื่อยยากเนี่ยเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวัง นะเกี่ยวกับนะความร้อน ฝุ่นควัน นะแล้วก็ล่าสุดก็ฮีทสโตรก นะความร้อนอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ไม่ต้องถึงขั้นสุขภาพหรอกแค่กระเป๋าสตังค์เนี่ยนะค่าไฟฟ้าค่าแอร์ค่าน้ำเนี่ยนะมันก็แหมนะนิดนึงแต่ว่าถามว่าลัคนาราศีมีนไม่ต้องกลัวครับเอาอยู่ ดาวพฤหัสดี อาทิตย์เป็นมิตรกับครูเขาเป็นดาวคู่มิตรกันฉะนั้นเข้ามามันก็จะช่วยกันส่งเสริมแหละไม่ได้มาร้ายหรอกนะสำหรับดาวอาทิตย์ อาทิตย์มหาอุดเสาร์พฤหัสราชาโชคดูดินะดูดี อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะ สุริยาต้องครูเป็นคู่คง นะสุริยาต้องครูเป็นคู่คง จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ปีนั้นปีไหนปีนี้แหละครับ นะและในปีนี้เดือนไหนเดือนนี้แหละครับ <laughs> นะดีไหม แล้วและโชคที่ว่ามันจะเป็นโชคอะไรอ่ะการเงินไงครับเพราะเขามาเจอกันในเรือนการเงินครับ โอกาสในการสร้างรายได้หารายได้หรือโชคดีในเรื่องของการเงินชาวลัคนาราศีมีนชัดเจนเต็มเต็ม นะครับ ดูดีครับ จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ปีนี้แหละไม่ต้องปีนั้นละ แล้วมันเกิดในเรือนการเงินฉะนั้นแสดงผลที่แสดงออกมาก็จะต้องแสดงในผลในเรื่องของเงินครับ เขาเรียกว่าคู่นี้คู่โชคเทวฤทธิ์ คือโชคที่เทวดาบันดาลฤทธิ์ให้เข้าใจไหม ทิศทางดูดีแล้วไม่ได้แค่ปีนี้ปีเดียวนะไม่ใช่แค่เฉพาะเดือนเมษายนนี้เดียวนะ จุดที่มันจะดีนะหนึ่งนะ อาทิตย์ นะโคจรเจอดาวพฤหัสเนี่ยเมษา อาทิตย์เป็นเกษตรตรีโกณถึงพฤหัสสิงหาอาทิตย์โคจรมาราศีตุลเล็งพฤหัสตุลา อาทิตย์ตรีโกณหลังพฤหัสธันวา ที่พูดเดือนเนี่ยหมายถึงเดือนที่จะเกิดสิ่งดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีน อาทิตย์ เมษา66สิงหา66อันนี้กลางเดือนนะอันเนี้ยเมษามันก็จะเริ่ม14สิงหานี่ก็15ตุลาก็15 16ธันวาก็15 16ธันวา นะอีกจุดหนึ่งที่จะดีก็คือเข้า ราศีมีนอาทิตย์ก็เป็นอุจจวิราช และที่สำคัญครับ ปีหน้าเจออีก ไม่ใช่แค่เมษา66เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสนั้นไซอยู่ถึงวันที่30เมษายน2567ฉะนั้นพระอาทิตย์เนี่ยโคจรในปี67จะเข้าเดือนเมษาก็คือวันมหาสงกรานต์เนี่ยก็ไม่13 14 15ประมาณนี้ซึ่งพฤหัสยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ยังเป็นราชาโชคอยู่จนถึงวันที่30เมษายน2567สองรอบ ไอ้ที่พูดไปว่าดีดีดีเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเจอสองรอบนี่ได้เงินสองรอบ เมษา66ถึงเมษา67โอ้โห สบายตัวนะลัคนาราศีมีนนะอ่ะ ก็ถ้าพูดถึงดาวพฤหัสบดีมันก็ต้องทายดีอย่างเดียวแล้วครับ แต่ว่าสำหรับลัคนาราศีมีนมันยิ่งชัดเจนเพราะ1เป็นดาวดีในดวง2เข้าเรือนดี3ตำแหน่งดีมาตรฐานดี4เจอคู่มิตรดี แม่ อะไรมันจะดีปานนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะดูดีครับดวงชะตาโอเคเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ ดาวประจำตัวไปอยู่ข้างหน้าท่านก็อย่าอยู่เฉยๆตัวท่านเองก็ต้องเข้าไปหาเงินด้วยคำว่าหาเงินคืออะไรคิดอ่านวางแผน มีไอเดียใหม่ๆ หารายได้ใหม่ๆทำอะไรขอให้คิดมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ลุยเต็มที่ และความสำเร็จและความโชคดี จะเกิดกับตัวท่านครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะส่วนรายละเอียดในดวงชะตาในเดือนต่างๆก็เดี๋ยวจะต้องทำมาให้ท่านได้รับชมรับฟังอย่างที่บอก ดาวมันมีทั้งดีและไม่ดี นะมันก็ต้องดาว10ดวงมันต้องประมวลผลมาให้ท่านได้รับชมรับฟังแต่คลิปนี้เราเอาที่ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมันดีแบบ 100% ชัดเจน นะส่วนดาวอื่นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันดาวรายเดือนดาวนั้นทำมุมกับดาวนี้อะไรต่างๆนานานะครับยังไงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความหวังมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับ ขอให้กล้าออกไปเผชิญโลก ที่เปลี่ยนแปลง กล้าออกไปเผชิญสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ชีวิตท่านตอนนี้กำลังจะได้รับความสำเร็จแบบราชาโชคครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับถูกใจคำทำนายกด Super Thanks ขอบคุณเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นี้หนึ่งนะครับพื้นที่โฆษณายังว่างนะรับงานโฆษณาโปรโมทสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือรีวิวอะไรต่างๆนานาก็ติดต่อกันเข้ามาได้สินค้าของท่านถ้ามันเขาเรียกว่าไปกันได้กับทางช่องของเราก็ยินดี ปรึกษาแล้วก็พูดคุยกันครับนะติดต่อมาที่ LINE แอดนี้หรือเบอร์โทรนี้ก็ได้เลยนะครับอ่ะขอบพระคุณชาวลัคนาราศีมีนนะขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็ประสบผลสำเร็จในเร็ววันก็เดือนหน้านี้นั่นแหละนะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ